จ้าตู้เนี่ยผมมุโทก็ดอนนานน่ะเขาดอนเนี่ย
เออญอกิดีละ
บาจ้าละ อืม เออ
<laughs>
บ้านลูก
เออ
เออ มัน
เออ
หลบกว่าปาซีผู้สาวกว่าแกเวลาไปเก็บก็ไม่จะแต่ว่า
อืม
ปะก็แล้วแต่ปนอปะก็หลัดถาดแล้วเนี่ย
เออ
ปกว่าแกไปภาษาปะก็เออที่สิญญาแกตู้တော့ကွာตู้တော့ဘလာอืมအမလန်မတဲ့ဝါကဲကဲလောက်ပကညောဒီဆောလောနမလာနေ
อืม ไม่เคยที่วันนั้นแล้วแต่มีเมาไหน
อืม
ที่วันก็จำหรอที่ไหนแต่มีเมา
นั่นแหละแต่ใครแต่มีหมอแต่ไม่ได้จี
<laughs> ที่ไม่อ่ะ
อืม ada lo kada mi mo bubu ni te me wa ji
จำได้ เออ แต่เราจะไปแปลหมอ
อืมแต่ใครแต่lo cho อืม อืมปะจี ปะ
อืม
เออ di solo après badla todo la
不是，
ini ini pokoknya saya ke sini
ดีอ่ะดีอ๋อ
Sa le kho mengot lo lo ba lo ga je je wo sa le kho lo mengot lo lo mengot lo ne phi ra bu ki le sao sa kilo cha le
นี่
อ๋อเออเออ
โดนแล้วทานจอแคบเลย
เวยเนี่ยถ้าไปแหละเพื่อล้อมจ้ะ
โดนแล้วเหรอ
เออเออบ้ามันเนี่ยวันนี้
อืม
ไม่นะเลยปฏินาได้ภาษาโอนาได้ป นั่นแหละ แต่ล้อตีดีสอเลย ปฏิเลยมันนอจาลุลัวเนี่ยไม่นะแต่อุนี่นะ
<laughs> เออ
เนาะ
วันนี้
อืมอืมอืม
นี่มั่วเสียบาเสียดอ
อืมอืม อันอาเซขมูอาเซขมูเนี่ยกว่านา อุทาละข้อขี้กันนี่จะมีประมาณหมู่ปะกะ ประมาณหมู่เราก็ได้ภาษาอะไรเนี่ยพูดเลี้ยวจะจุ
<laughs>
ฮะ
กว่าเรานาวีเดียว กว่าเรานา มหานี
แต่อาวุธเนี่ยละอาชู เนี่ยอาชูโคกามาโอ้ไม่ลดลงฮะเนี่ยโอ้ลดลงฮะ เอโอเอโอฮะ
เอาเมโลคี ไอ้โอเมโลคีเดี๋ยวเขาโดนโดนอะไร
โอ้
อ่ะช่วยข้อกันนี่
อีน่ะ แม่ลูกขี้เนี่ยป้าแม่ลูกขี้เนี่ยเอาก็พักกูพักกูเลยเนี่ยเนี่ยสิญญาเลยสิกะสิญญาหรอ พักกูเอ
พักกูนะอุโลเนี่ยสุดโล
โอ้ยสุดโลกอ่ะ
พักกู ว่าเล่นในมัมปุขี้เนี่ย
เออเนี่ยบิบะพักกูเนี่ย
เออ พักกูเสียเนี่ย
แต่อาแกไปเวนอสควาวาเลย
อ๋อเละมากันเนี่ยมากันนะมีนั่นละเอ๊ะ
เมีย อัมนอลา